หม่าล่าก้างปลายั่วๆจ้า อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซ์ซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมากินหม่าล่าก้างปลาค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยไอจะแนะนำทุกคนว่าอย่าไปกินตามนะคะ โดยเฉพาะน้องๆหนูๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะสำหรับวิธีทำของไอนะคะก็คือเอาก้างปลานิลเนี่ยค่ะ ไปตากแดดให้แห้งแบบแห้งสนิทเลยนะคะ แล้วก็เอามาทอดค่ะ พอทอดก็ทอดให้กรอบๆนะคะ หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเคี้ยวไปมันมันจะแอบคล้ายเหมือนกับแคบหมูเหมือนกากหมูนิดนึงค่ะ ก็โรยด้วยผงหม่าล่านะคะ ก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนหัวปลาอันนี้ไอ้ก็คือเอามาโชว์เฉยๆค่ะ เป็นหัวปลาดิบนะคะ กินไม่ได้นะคะ ไอจะกินในส่วนก้างปลาที่เป็นก้างปลาหม่าล่านะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า กรอบมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะทุกคนค่ะก่อนที่จะกลืนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะชอบกันไหมเอ่ยสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์นะคะสำหรับใครที่อยากให้ไอซ์ทำคลิปกินเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์บอกไอซ์ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย